สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องปูเป้สิให้เบิ่งแนวกินของแซ่บเด้อทุกคนก็คือตำบักแตงจ้า แล้วก็ไข่ต้มพี่น้องของแซ่บนะจ๊ะเนาะ อันนี้ฝีมือของแม่เด้อทุกคน แล้วก็ต้มไข่ อันนี้ต้มไข่ ไข่สดๆเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาเลี้ยงไก่ไข่นะจ๊ะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตำบักแตง แม่ตำเด้อทุกคนก็มีตำบักแตงกับต้มไข่พี่น้องกินอยู่เถียงนาเด้อจ้าไปให้เบิ่งบรรยากาศ เฮาก็ใส่ผ้าถาดเขาแบบนี้เลย นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นเถียงนานอนของพ่อเด้อจ้า เบิ่งไข่ต้ม ทุกคน กินไข่ต้มกับตำบักแตงเด้อทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวไปเอิ้นพ่อมากินข้าวก่อนนี่แม่อยู่นี่ เอาแม่รองเท้าเป้คือเสีย <laughs> เอาทุกคนหาเกิบบ่พอ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศเฮากินข้าวเลย คอกควายก็อยู่นี่ทุกคน แก้ว อันนั้นเถียงนานอนแล้วก็กินข้าว กินนั่นน่ะ กินนั่นล่ะ กินเตียงนะ ค่อยแซ่บ มากินเตียงหั่นล่ะ ทุกคนแก้วอยู่นี่ สวัสดี
เป็นตาแซ่บ
แก้ว แก้วกินเฟียงอิ่มแล้วกับกินห้ำอิ่มแล้วทุกคน นี่นะคอกงัวกับคอกควายเด้อพี่น้อง แก้ว ผมสิเหี่ย แก้ว ไปกินข้าวกันเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นคอกควายเลย บรรยากาศตอนนี้ก็เย็น เย็นเซื่อยๆเลย เย็นเซื่อยๆ <laughs> เย็นสิลาวก็บ่ลาว สิไทยก็บ่ไทย เย็นเซื่อยๆเลยเด้อทุกคน เย็นเซื่อยๆคือหยังแม่ <laughs> เย็นเซื่อยๆ <laughs> เย็นเซื่อยๆ ย้านพี่น้องฟังบ่รู้เรื่องจนกลายเป็นภาษาต่างดาวแล้ว ปิ้งกุ้งอยู่เด้อจ้าทุกคน นั่นห้องครัวเฮาเลย อันนี้ก็หม่องกินข้าว กินอยู่เถียงนาน้อย
กินข้าวละ
มากินข้าวเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
แล้ว